เราเนี่ยไม่แก้ในหมวด 1 หมวด 2 อย่างแน่นอน เราเสนอแก้ในจุดที่หลายคนบอกว่าเป็น pain point บอกว่าเป็นรัฐธรรมนูญที่เป็นผลพวงของรัฐประหารแล้วเกิดมีบางข้อบางประเด็น เรามองเห็นในหลายอย่างที่ตรงและไม่ตรง แต่เราจะแก้ในสิทธิของประชาชน ก็คือให้ประชาชน 50,000 รายชื่อสามารถที่จะถอดถอนองค์กรอิสระรวมทั้งศาลรัฐธรรมนูญได้
ครับ
ถ้าองค์กรอิสระและศาลรัฐธรรมนูญเหล่านั้นมีพฤติกรรมในการที่ไม่สร้างให้เกิดความยุติธรรมอย่างแท้จริงหรือมีพฤติกรรมในการที่ช่วยให้คนโกงชาติเนี่ยหรือป้องกันคนโกงชาติเนี่ยให้ปลอดภัย
ครับ
เราจะเห็นว่าเรื่องทุจริตเนี่ยส่วนหนึ่งที่มันเป็นมะเร็งร้ายในประเทศไทยเพราะองค์กรอิสระมันเมื่อมันเป็นข้อเท็จจริงแบบนี้เราก็ต้องยอมรับว่าเราต้องการให้องค์กรอิสระเหล่านั้นเนี่ยมาปราบโกงแต่เมื่อคุณมาเป็นผู้พิทักษ์คนโกงเสียเองเนี่ยเราประชาชนมีสิทธิ์ที่ถอดถอนเรื่องที่2นะคะกฎหมายที่เป็นอุปสรรคต่อการดำรงชีวิตประกอบอาชีพตามรัฐธรรมนูญมาตรา 77 เนี่ยคือถ้าเป็นกฎหมายที่มันขัดต่อการที่เราจะทำมาหากินเนี่ยตามมาตรา
อ่า
17 เนี่ยถือว่าขัดรัฐธรรมนูญเราจะปลดล็อก
ครับ
ให้ประชาชนทำมาหากินได้สะดวกให้นักธุรกิจไม่ต้องถูกรีดไถก็คือเราจะพักการใช้ใบอนุญาตที่มันซ้ำซ้อนและเป็นช่องทางที่ทำให้ประชาชนถูกรีดไถเนี่ย
ครับ
อย่างน้อย 1,000 ฉบับภายใน 1 ปีและเราจะให้ประกาศคำสั่งของคสช.หรือหัวหน้าคสช.ถือว่าเป็นการขัดรัฐธรรมนูญนะคะให้มีองค์กรภาคประชาชนตรวจสอบการทุจริตที่เมื่อกี้พูดไปแล้วว่ามีปปช.ภาคประชาชนมาจากไหนมาจากแพทยสภาสภาทนายความสภาหอสภาอุดต่างๆเหล่านี้
ครับครับ
นะคะแล้วให้ออกกฎหมายให้เขามีอำนาจเต็มวันนี้การเมืองเนี่ยที่เป็นแบบนี้
เพราะ
ซื้อตัวสสซื้องูเห่าแจกกล้วยมันทำให้การเมืองเลวร้ายไหมคะ
อือฮึ
เป็นเพราะในรัฐธรรมนูญเนี่ยให้เอกสิทธิ์สสแต่เอกสิทธิ์ที่คุ้มครองนั้นเขาต้องใช้เอกสิทธิ์นั้นเนี่ยเพื่อรักษาประโยชน์ของประชาชนแต่เขาไม่ได้ทำหน้าที่นั้นรักษาผลประโยชน์หรือแสวงหาผลประโยชน์ของตัวเองดังนั้นเนี่ยพวกงูเห่าทั้งหลายเนี่ยนะคะเมื่อพรรคขับออกต้องถือว่าสิ้นสภาพการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
เราแก้ pain point ตรงนี้ค่ะ